ตัวแบรนด์ของเรานะคะก็คือจะเน้นโดยใช้ฝาขวดน้ำพลาสติกนะคะมาสร้างสรรค์ทำเป็น product ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามองว่าเราอยากจะพาแบรนด์ของเราเนี่ยไปทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเรื่องของการรีไซเคิลมากขึ้นทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการรีไซเคิลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
วันนี้นะคะ Lady Butcher ก็นำเนื้อสเต็กนะคะมาขายกัน ก็มีเนื้อ Australian วากิว tenderloin นะคะ มีเนื้อ Australian นะคะ striploin แล้วก็มีเนื้อ ribeye ค่ะ แล้วก็ทีเด็ดนะคะ นัดมีเนื้อจากประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ A5 ค่ะ มี striploin ribeye ด้วย ก็เชิญชวนนะคะ
ผมก็มีเมนูเด็ดของประจำร้านของผมเลยก็คือกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ ซึ่งเป็น signature ของเราเลยนะครับ มีโกยซีหมี่มีข้าวหน้าไก่นะครับผมราคาของเราย่อมเยาวมากครับ 89 บาท เชิญทุกคนนะครับ มาเที่ยวงาน SX นะครับ Expo ครั้งนี้นะครับ
ค่ะสำหรับงานนี้นะคะแหม่มก็ขนทัพเมนูมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าไก่นะคะชิโอปังแฮมเบอร์กข้าวหน้าแฮมเบอร์กยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ ที่งาน SF Food Festival นะคะ
ปีนี้มาเป็นปีที่2แล้ว ปีนี้มีความรู้สึกว่าจัด สวยทีมงานสวยสวยมาก
อาหารที่นี่คืออาหารแบบอร่อยมากนะคะ และธีมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นธีมแบบรักโลกนะคะ สร้างความยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ เดินทางมาง่ายมากเลยค่ะ ลองมาดูนะคะ
ของเกี่ยวกับ sustainable เนี่ยคือมันมีทั้งที่แปลกใหม่สวยงามแบบน่าใช้มากแบบว่ามันไม่ได้จำเจเหมือนที่เราเคยเห็นแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจอยากเชิญชวนทุกคนมาที่งาน SS 25 นะคะ
ชอบตรงนั้นค่ะ ชอบตรงปลาวาฬค่ะ
สำหรับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะการ์ตูนคิดว่าควรจะปลูกฝังเขาไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีแบบธรรมชาติที่สวยงามให้เราไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเรานั่นเองค่ะ
น้องๆ ก็ได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเนอะรวมถึงล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องของการแยกขยะ
มันหนุกดีครับว่าได้ความรู้ครับ มากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย